สำหรับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จนถึงขณะนี้ต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วนะคะ รอบปีที่กำลังจะผ่านพ้นมีความพยายามที่จะพูดคุยสันติภาพระหว่างหน่วยงานความมั่นคงและกลุ่ม BRN พูดคุยกันไปถึง 3 ครั้งค่ะและด้านหนึ่งก็ได้สร้างความหวังให้กับภาคประชาสังคมว่าน่าจะนำไปสู่การสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ แต่จนถึงขณะนี้กระบวนการสันติภาพดูเหมือนจะชะงักไปนะคะและขณะนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าต่อได้หรือไม่กำลังเกิดกระแสกังวลค่ะว่าที่สุดแล้วกระบวนการสันติภาพอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
การคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินด้วยการยุบสภา
หลังนายกรัฐมนตรียุบสภาผู้แทนราษฎร
และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ให้เป็นไปตามวิถีทางที่เป็น
เพื่อให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่
ไปตามหลักการแห่ง
พลโทพลาดอนพัฒนถาบุตร เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หัวหน้าคณะทำงานพูดคุยสันติภาพ ตัดสินใจเลื่อนการพูดคุยสันติภาพครั้งใหม่ ออกไปอย่างไม่มีกำหนด สร้างความกังวลต่อภาคประชาสังคมในพื้นที่ ที่ยอมรับว่าการพูดคุยสันติภาพตลอดช่วง1 ปีที่ผ่านมา ได้สร้างความคาดหวังให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
สมมุติว่าไปยกเลิกการเจรจาอะไรเงี้ยคนที่ ยังต้องการคาดหวังกับตรงนี้อยู่เนี่ยแม้แต่ภาคประชาชนเองเนี่ย นะครับอาจจะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อเรียกร้องให้เปิดให้กระบวนการเจรจาหรือว่ากระบวนการสันติภาพมันเดินหน้า ไปให้ได้เพราะว่า เขาคาดหวังไง ว่าแนวทางนี้เท่านั้นน่ะที่มันจะเดินไปได้แต่ ผมไม่รู้ว่า ในทางการเมืองต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เราคาดเดาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีความแน่นอนโดยเฉพาะรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยมันมีผลมากต่อกระบวนการสันติภาพในพื้นที่
การแก้ปัญหานี้ถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วทำอะไรก็เกิดความขัดแย้งยังไงสูญเสียยังไงถ้าทรัพย์สินชีวิตอะไรสุดท้ายเนี่ยหันหน้าต้องมาพูดคุยกันอันนี้เป็นหลักคิดของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบแล้วที่ท่านจะต้องมาพูดคุยกัน
การที่รัฐบาลมีกระบวนการพูดคุยกระบวนการเจรจาเพื่อหาข้อยุติในทางสันติวิธีเนี่ย ผมคิดว่าได้ผลมากโดยเฉพาะกลุ่ม BRN ซึ่งเปิดตัวนี่นะครับกลุ่ม BRN พูโล ก็ดีเนี่ย ผมว่าเขาจริงจังนะ เขาจริงจังที่จะ หาข้อยุติ บนโต๊ะเจรจาจริงๆ เพราะถ้าเราดูข้อเสนอของเขาตั้งแต่ต้นมาเนี่ย มันเป็นข้อเสนอเชิงยุทธศาสตร์ ที่มันเป็นปัญหาสำคัญจริงๆ แล้วก็เขาจริงจังมาก รัฐไทยต่อไปเขาก็พยายามพัฒนาการเจรจานี้ ให้ไปสู่ รูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานพูดคุยสันติภาพตั้งข้อสังเกต ต่อสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ลดความรุนแรงลงตลอดช่วง1 ปีที่ผ่านมา เป็นผลส่วนหนึ่งจากการพูดคุยสันติภาพ
สิ่งที่น่ากลัวถ้าหากว่าสัญลักษณ์ ของการพูดคุยสันติภาพข้างบนนะฮะในแง่ของการเจรจาการพูดคุยที่กำลังเดินกันอยู่แล้วก็ในช่วงนี้นะที่ยังค่อนข้างจะ อาจจะเรียกว่ามันชะงักไปบางช่วงในช่วงนี้นะ ไอ้ตัวของการพูดคุยสันติภาพเนี่ยตัวข้างบนเนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่าแทร็กหนึ่งเนี่ยมัน ถ้ามันล้มเหลวหรือส่อแววว่าล้มเหลวเนี่ย ไอ้ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นที่มันเคยเกิดขึ้นในข้างล่างเนี่ยมันจะกลับมาอีกในสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าหมายความว่าฝ่ายขบวนการเองก็จะเชื่อว่า วิธีการในทางการเมืองเนี่ยมันไม่สำเร็จมันก็ต้องหันไปสู่วิธีการทางการทหาร ก็จะก่อเหตุรุนแรงขึ้น
O Allah, the most compassionate, the most exalted.
มีการ พูดคุยสันติภาพมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง หลังเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
على رسولنا
และนายฮัสซันตอยิบ
ولا تخزنا.
ตัวแทนจากขบวนการ BRN ลงนามร่วมกันเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา ต้องอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญไทย ซึ่งตลอดช่วงการพูดคุยที่ผ่านมายังหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้ต่อข้อเสนอ 5 ข้อของ BRN ที่ต้องการใช้เป็นกรอบในการพูดคุย ขณะที่ยังมีความเห็นที่แตกต่างระหว่างรัฐบาลและผู้นำกองทัพ ต่อแนวทางการแก้ปัญหาในพื้นที่ เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน